เราไปถ่ายมาตะกี้นะครับ กลับมาดูยายได้เยอะแล้วครับตอนนี้
ตัวใหญ่อยู่นะครับ เอาละ
อ๋อนี่เราเนี่ยเราเอามาละนี่
อันนี้เป็นปูพันธุ์ผสม ปูหินกับปูม้าผสมกันครับ
อ๋อนี่นะ
ครับ
ปูหินกับปูม้าผสมกัน
ครับ
อ๋อมันผสมกันได้ตัวอีกเหรอ
พันธุ์ครับเป็นพันธุ์ผสม
อ๋อ
ครับ แต่แกนี่ล้ำเหมือนกันนะเนื้อมันหลายอยู่ครับ ถ้าตัวใหญ่ๆ
อ๋อถ้าอย่างนี้นี่กินได้เนาะ
ครับ ซองมาคืนทันทีเลย
แต่สวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้โหห่างหายกันไปขนาด ไปชลบุรีมา2 อาทิตย์นะครับตอนนี้กลับมาอยู่ที่เชียงใหม่ละผมกำลังมาถึงนะครับผมมาอยู่ที่เชียงใหม่ ก็เดี๋ยววันนี้จะชดใช้นะครับจะทดแทนคลิปเพื่อที่ไม่ได้ลงแต่ว่านะครับก็ จะพาไปดูนะครับเก็บภาพบรรยากาศเนาะความจริงผมถ่ายตั้งแต่อยู่ชลบุรีแล้วนะ แล้วทีนี้มันมามีเครื่องตัดต่อนะครับอยู่ปุ้นก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้หนี้ให้ทั้งหมดแล้วก็ ผมไปตั้งแต่วันที่อย่างอะ30 29ครับผมไป29เราไปอยู่ปุ้น2 อาทิตย์นะครับกิจกรรมส่วนใหญ่ก็คือ เป้าประสงค์หลักของเราก็คือเอาสตางค์100,000 บาทที่ผมได้เปิดบูชาแมงผู้คำนะครับไปถวายให้ทุกปีเนาะก็ถวายวัดเรียบร้อยไปแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปแค่อาทิตย์เดียวแต่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่เก่าๆตั้งแต่ยุคต้นๆมาก็อยากจะเจออยากจะมาสักยันต์เพิ่มของดีกันเนาะก็เลยอยู่ไป2 อาทิตย์เลยนะครับแต่ก็ยังเก็บบ่หมดนะครับ หลายท่านก็ผิดหวังไปเพราะว่าบ่สามารถจัดสรรคิวให้มันได้ครบทุกคนเนาะผมก็เลยกลับมาก่อนนะครับเพราะว่างานตั้งเพก็มีจองคิวไว้พ่องแล้วแล้ว ผมก็ทีนี้ผมก็ไปอยู่ปุ้นกับไปซักยันต์พ่องอาบน้ำมนต์ทำพิธีต่างๆนะครับ แล้วก็ผม ได้เดินทางเปิ้นก็มาฮับไปหลายๆที่เนาะไปอยู่ที่ชลบุรีเป็นจุดหลักแต่ว่าก็ได้เปิ้นมาฮับไปนะครับฮับไปกาญจนบุรีเพื่อไปดูทิศทางศาลพระภูมิพ่องหรือว่า ไปดูทิศทางของบ้านอะไรอย่างต่างๆอีนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับตามเช้าครับคุณผู้ชม วันนี้ตามสัญญานะครับเราจะเอาเงิน100,000 บาท ไปถวายวัดตะเคียนคู่ชลบุรีนะครับผม วันนี้มารอรถครับต้องต่อรถโดยสารเพื่อไปสนามบินนะครับแล้วก็ จะไปขึ้นเครื่องเอา ไม่อยากจะรบกวนคนอื่นเพื่อไปส่งเนาะเพราะว่ามันไกลนะครับ100 กว่าโล ขึ้นรถโดยสารมาดีกว่า ตุขระหิตังสตังเอหิเอหิอากาสันตุขระหิตังสตังเอหิ ขวาก่อน เอกโรมิติ พุทธัสสะ อิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติยันตังนะสนังอิตังคะเรนะโมพุทธยะนะมาพะทะจาภะคะสะนะมาพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะทะอธิอิมัสสมิงกายเยเกสาโลมานะ ขึ้นรถจากบ้านมาสนามบินกับบัตรใดด้วยนะ
อืม
จากสนามบินมาชลบุรีกับบัตรใดด้วยไม่ใช่มาสุวรรณภูมิอ่ะ
เอาลงสุวรรณภูมิอ่ะ
เพราะว่าอุตภเปามันมีไฟบิน
ยัง อืม มากเลย
ใกล้ๆมันจะ
เพื่อมื้ออื่นฝันอีก
ใกล้ๆก็
ห้าฝันอีก
ทางไล่จะไปเด้อ
ผมไปบ้านไปก่อนสิไปเบิ่งนำทางไปก่อน
อบตครับอบต ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมุติมุติจุติจุติจุติธรณีมะอิมังหังวันตามิสักขจังนะโมนะมะสิโรเมพุทธเทวันจะพามาเทวะอิมังหังวันจะเสสักขังนะโมนะมะสิโรเมพุทธเทวันจะพามาเทวะตาหะระยังวะกันจา วิสนุกันเจวะสภะกมาปะสิตเมสภะอุทหานมหาวะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพามาเทวตาหะระยังกันจายะกันเจวะสปะละเมวิสนุกันเจวะสภะกมาปะสิตเมสภะอุทหานมหาวะนะสัมพุทธานะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเก่ง
ห้องมาจาก108เอาผูกรวมเลยหันหลังมาเลย
สีข้างไม่สักกัน
เจ้าอยู่อ่ะ เนี่ยมันเป็นทองวิทย์อะมันก็เลย ครับผมคุณผู้ชมหนวกหูหน่อยเนอะหมาเห่าด้านนอกกันครับ ก็ตามสัญญานะครับผม ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ชลบุรีเนาะอยู่ที่วัดตะเคียนคู่ ซึ่งผมได้ออกเป็นวัตถุมงคล ซึ่งเพิ่นฮ้องว่าแมงผู้คำนะครับ ก็คือหมู่พี่น้องเขานี่แหละก็คือมีลูกศิษย์กลุ่มกตัญญูบารมีแล้วก็มีFC นะครับคุณผู้ชมผู้ใจบุญหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันบูชาไปแล้วก็ตามสัญญาว่าผมจะนำเงิน 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทไทยเนี่ยมามอบไว้กับวัดตะเคียนคู่ ซึ่งตอนนี้ก็คือพระอาจารย์อาทิตย์นะครับ ได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ แล้วเราจะเอามอบไว้เพื่ออันนี้จุดประสงค์ในใจในการที่เราจะขอพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อพระครูผาสุกธรรมวัฒน์หรือว่าครูบาคำกำธีระธรรมโมในอนาคตที่จะมีขึ้นแต่ว่า ยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจนนะครับเนาะ ครับยังไม่ได้กำหนดวันนะครับแต่ว่าพยายามจะให้แล้วเสร็จภายในปี67นี่นะครับพยายามจะให้แล้วเสร็จภายในปี67ก็อาจจะขาด ปัจจัยอยู่บางส่วนนะครับถ้าคุณผู้ชมอยู่โซน จังหวัดชลบุรีอยู่ทางตะวันออกระยองอย่างนี้นะสามารถมากราบสรีระสังขารท่านได้นะครับเพราะว่า สังขารของท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับผมก็ยังอยู่ในโลงแก้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ถวายปัจจัย 100,000 บาทนะครับนี่100,000 บาทเต็มๆนะครับผมก็เดี๋ยวถวายไปก่อนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อน นี่นะครับผมปัจจัย 100,000 บาทจากผู้ใจบุญนะครับบางท่านก็บ่ได้ฮับแมงผู้นะครับแต่ว่าร่วมปัจจัยมาอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมถวายให้พระอาจารย์ก่อนนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันโตสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาเส ริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังชัยสิทธิธนังราพังโสถีภะขยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตเอาขอญาติโยมทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญสาธุ
สาธุครับผม ครับขอเดี๋ยวก็ไปเจอกิจกรรมอย่างในคลิปกันต่อครับ นอกจากทำพิธีต่างๆแล้วก็ยังไปนอกสถานที่นะครับไปแอวร้านเบนนี่คอฟฟี่ด้วยนะครับอยู่ที่หนองแขมนะครับผม ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับเพราะเป็นลูกศิษย์สายเฮาเองนะครับร้านเบนนี่คอฟฟี่ก็มีไอ้หนุ่มกับน้องเบนนะครับคอยบริหารอยู่พาอาจารย์ไปอันนี้สักหน่อยเราไปดูร้านดูอย่างนะครับไปผมก็ไปโอเคไปดูทิศทางอย่างต่างๆรู้สึกว่างวดนี้ถูกหวยตัวได้ 20,000 ปลายกัน ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของภัยของมันไปนะครับผม ครับผมคุณผู้ชมที่ผมอยู่นี่คือวัดตะเคียนคู่นะครับผมอยู่ที่นี่ประมาณ2อาทิตย์นะครับ คิดว่าคง2อาทิตย์ที่ผ่านมานี่คงไม่ได้ลงคลิปที่มันเป็นจริงเป็นจังให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะก็ผมอยู่ที่นี่นะครับผมก็ได้นำปัจจัยนะครับต่างๆเนาะที่ได้ถวายให้พระอาจารย์นะครับซึ่งเราสัญญากันไว้ว่าหลังจากที่เราเปิดบูชานะครับแมงผู้คำ รุ่นเศรษฐีกตัญญูนะครับจำนวน108ตัวเนี่ยเราจะนำเงิน 100,000 บาทเนี่ยมาถวายวัดเพื่อใช้ในจุดประสงค์การพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อ อดีตเจ้าอาวาสนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผมเองเนาะแล้วก็ จะคิดว่าจะมีในอนาคตแต่คิดว่าคงจะบ่เกินปี2567อีนะครับวางแผนกันไว้เนาะอย่างเร็วคือปลายปี66อย่างช้าก็น่าจะเป็นปี67นะครับผมตั้งใจไว้กันว่าอย่างนั้นได้ปรึกษาทุกปีกันไว้ก็ครับอู้กันคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวปาไปดูตุ๊ปอเนาะ อันนี้เป็น รูปหล่อตุ๊ปอนะครับรูปหล่อที่ทำจาก โลหะเนาะซึ่งตอนนั้นนี่ผมโอ้หลายปีแล้วตั้งแต่บัดทำ YouTube แล้วครับผมจานตะกรุดนะครับจานตะกรุดเพื่อนเขาว่าตะกรุดปิดทิศนะครับผมซึ่งเอาออกบูชาแล้วก็เอาปัจจัยเนี่ยมาสมทบกับเงินของ ทางวัดบางส่วนเนี่ยเพื่อเอามาหล่อรูปเหมือนของเปิ้นไว้นะครับ เหมือนละหลายปีละตั้งแต่บัดทำ YouTube แล้วครับ ขนาดใหญ่กว่าองค์จริงนะครับแล้วก็ นี่นะครับเปิ้นก็อยู่ในโลงแก้วนะครับ ตุ๊ป่ออยู่ในโลงแก้วนะครับผมแล้วก็ สรีระของเปิ้นนี่จะบ่เน่าบ่เปื่อยนะครับ แห้งไปธรรมชาติธรรมชาติเลยครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คืออันนี้รูปนี้ตอนเปิ้นยัง น่าจะยังหนุ่มอยู่นะครับ พอถ้ารูปตอนที่ใกล้เคียงก็ตอนเปิ้นมรณภาพน่าจะรูปนี้ครับ อันนี้ตุ๊ป่อนะครับ เป็นครูบาอาจารย์ที่เมตตานะครับมีเมตตาขนาดเลย ผมมาอยู่ผมก็จะมาตั้งขันอย่างนี้นะครับ ตั้งขันครูไว้เพราะว่าเวลาออกบ้านไปอยู่ที่ไหนเกิน3วันเนี่ยจะต้องตั้งขันไว้นะครับผม ถ้ามันสะดวกเนาะในกรณีถ้ามันสะดวก นี่นะครับ ดูด้านล่างเนาะดูตั้งแต่ ปลายเท้าของท่านนะครับผม ถ้าใครอยู่ต่างชลบุรีหรือว่าโซนภาคตะวันออกเนี่ยสามารถมากราบไหว้มาขอพรได้นะครับผมมีโอกาสอีกประมาณ1ปีกว่าๆนะครับที่จะมาขอพรกับท่านในกรณีที่สรีระสังขารของท่านยังอยู่ยังไม่ได้พระราชทานเพลิงนี่นะ นี่นะครับผม คนพื้นที่แต่นี่บนห้อง ศาลเสด็จเตี่ยนะ
ครับ เขากรมหลวง
เขาก็มาหลวงเนี่ยอ๋อ
ครับ
เพิ่นมาไหว้กัน
ถ้าเราตื่นมันเสีย
ยังอยู่ชลบุรีนะครับ แล้วก็ วันนี้ออกมารีแลกซ์ครับ ก็ เดินทาง มาที่เขากรมหลวงนะครับ พอดีหมวดมันปามาชมวิวรีแลกซ์ผ่อนคลายครับ แต่คืนก็นอนในค่ายครับ เป็นค่ายของกรมสรรพาวุธนะครับ
อันนี้ฟังนอยอ หาดเตยงาม
อ๋อ หาดอะไรอย่างครับ
หาดเตยงาม
หาดเตยงาม
ครับ
ถ้ามองจากด้านบนนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นฝั่งทิศอะไรอย่างครับเนี่ย
น่าจะเป็นทิศเหนือครับ
ทิศเหนือนะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าเรามองลงไปนะครับ มันจะเป็นเปิ้นฮ้องว่าหาดเตยงาม รู้สึกว่าน้ำลงเยอะขนาด แล้วก็ชาวบ้านเปิ้นก็จะมาหาหอยกันนะครับ เดี๋ยวบ่แน่ถ้าเราผ่านไป ถ้าสมมุติว่ามีอย่างผิดพลาดก็อาจจะไปดูเปิ้นหาหอย แล้วก็ ก่อนที่เราจะกลับเข้าสู่วัดนะครับ แต่เดี๋ยวให้หมวดนำไปนะครับ
ครับอันนี้
ครอบครัวหมวดต้อนรับนะครับ วันนี้ ก็คือแต่คืนไปนอนในกรมมานะครับ มารีแลกซ์เพราะว่าผมมานี่2 อาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ได้หยุดเลย ทำงานตลอด เอาคุณนายไม่เข้ากล้องเหรอ <laughs> เขินกล้อง
อันนี้จุดชมวิว
โอ้นี่ออกอ่าวแล้วนี่
ครับ อันนี้อ่าวไทย
ยอด วันนี้คนดอยมาแอวทะเลนะครับคุณผู้ชม คงบ่ลงน้ำหรอกครับ เหนียว แล้วเดี๋ยวมีนัดต้องกลับไปสักยันต์แล้วก็อาบน้ำมนต์อยู่นะครับ บันไดชัน ไปเดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ
เจ้า
โอ้เกาะเยอะเหมือนกันเลย
ครับ
เกาะน้อยเกาะใหญ่ มีชื่อหมดเนาะ
ครับมีหมดครับ
อ๋อ
นี่เสด็จเตียเป็น เล็งเห็นความสำคัญเนาะ
ครับ
ครับคนสร้าง
อ๋อ แนวกันนี่กะ
ครับ
มันเป็นแนวกันคลื่นครับ
กันคลื่นครับตัวนี้
อ๋อ นั่นนะครับที่หันเป็นหิน
เบกันคลื่น
คล้ายๆหินริบแลบนะครับ มันสร้างไว้เพื่อกันคลื่น มันจะกระทบเข้ามาในฝั่งนะครับ แต่สองตัวนี้จะบาติดกันกะ
ไหนครับ
สองไอตัวลุ่มก็ตัว
ไอ้ตัวนี้บททิศกันครับเนี่ยมันจะมีสลิงอยู่นี่ไอ้ตัวนี้เป็นตัวทวงมันตัวยึดไว้ให้มันอยู่ในน้ำครับตัวนี้ลอยขึ้นมา
อ๋อ ตัวท่วงอยู่ในน้ำเนาะ แล้วตัวนั้นก็บ่ได้ลอยพ้นน้ำเนาะลอยอยู่ตรงกลาง
ครับ ลอยปิมน้ำครับนี่
อ๋อ
ตัวนี้ลอยปิมน้ำ
ถ้าเรือข้าศึกมาเหรอ
มาจนนี่
อ๋อ
มันวิ่งผ่านมาอย่างมาจนเขา
ระเบิดเลย
ครับต่อกันต่อสวิตช์ไฟอยู่นี่
อ๋อ โอ้โห แน่นอนจริงๆ อันนี้เป็นลิงบนเขากรมหลวงนะครับ <laughs> ขนาดหนีมาอยู่ทะเลแล้วก็ยังมาเจอลิงอยู่นะครับ ฮัลโหล เออ ไอ้มึน
เนี่ย
ไอ้มึนทั้งหลาย
น่ะคนหลังรถล่ะ
โอ้ เรียบร้อยครับ
นั่นแหละ เอาของไว้หลังรถมาเรือ
โอ้นี่
เขาโมโหหรือเปล่า
ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผู้หมวดจะพาลงไปดูเพิ่นหาหอยนะครับ อันถ้าสมมุติบางวันที่น้ำลง ช่วงเวลาที่น้ำลงนะเพิ่นจะบ้านเพิ่นจะมาเก็บหอยกันนะครับ หมดว่าแต่ก่อนแกก็มาเก็บมันครับส่วนใหญ่มันเป็นหอยอย่างครับ
เป็นหอยอันนี้หอยเสียบ
หอยเสียบ อ๋อ
ตางัวครับ
ครับไปคุณผู้ชมลงไปดูกัน โอ้แดดสุดยอดเลยฮะ จากที่รอบแล้วเราไป หาเห็ดบนดอยกัน <laughs> เปลี่ยนอารมณ์ตามกัน โอ้นี่หินอย่างนี้งามเฮ้ย ถูกใจเหรอใช่ว่าหินวะ
ได้พี่ยาย
โอ้ยนานๆเจอตัวหนึ่งตัวเล็กๆ
หอยอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรครับ
เขาเรียกหอยหวานเล็กมันไม่ใช่
หอยหวานเล็กไอ้ที่เขาไปดองน้ำปลาไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ๋อ
จ้าหอย
อ๋อ
เนี่ยนะในถังนี่เนาะ
เสียบ
หอยเสียบ
โอ้ อ๋อเขาหาอย่างนี้เลยเหรอครับ
จ้ะ กว่าจะเจอมันไม่ค่อยมีแล้ว
อ๋อ
เห็นคนหาทุกวันเลยอะ
โตไม่
เอาถ้าพี
แต่โต
แน่นได้แล้วนั่นแหละ
ไม่ทันคน
เอาฝามัน <laughs> อืมครับ
แต่ฝาโตมันตาย หากินยากแล้ว
คือเปิ้น คือไผ่ก็ไม่หาได้กะครับ
ครับหาได้
เจ้าบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
อ๋อ
ในพื้นที่นี่ครับ
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้ตายแล้ว
เนี่ยหอยเสียบครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ
เขาส่วนมากเขาจะไปดองน้ำปลานะ ไป
ถ้ามันอยู่ลอยๆคือตายหมดแล้วเนาะ
ตายมาแล้วครับ
ดองน้ำแปะที่มันเอาขายนั่นกะหอยดองหอยดองนั่นกะอ๋อ
ครับ หอยดองหอยดองบ่แม่นหอยดองที่เขาแกะแล้วนะที่มันเป็นเปลือกนะครับ
ครับ ครับ
เขาดองไว้
อืม
นี่ผมจะมาขูดเอาเยอะ
นี่นะครับคุณผู้ชมบรรยากาศให้ดู หลังจากที่ <laughs> คลิปก่อนๆโน้นไปหาเฮดอยู่บนดอยที่เชียงใหม่นะครับ
เขาปลา เขาปลาเขา
รอบ เข้าป่าเข้าเขาตลอดนะครับรอบนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาทะเลครับ มาดูปัญหาหอยกันความจริง ถ้าสมมุติว่าเรามีชุดเนี่ยเราน่าจะลงไปลุยลึกๆได้อยู่แต่ว่าวันนี้ผมมีคิวสักยันต์แล้วก็อาบน้ำมนต์อยู่นะครับที่วัดแล้วก็ อันนี้แวะมาถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูไปได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิกไปทำงานกันอยู่ นี่นะ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนี่ยใหญ่อยู่
<laughs> ตัวใหญ่อยู่นะครับเอาละ
เอานี่เราเนี่ยนะเอามาละนี่
อันนี้เป็นปูพันธุ์ผสมปูหินกับปูม้าผสมกันครับ
อ๋อนี่นะ
ครับ
ปูหินกับปูม้าผสมกัน
ครับ
อ๋อผสมกันได้ตัวอีกอ่ะ
พันธุ์เป็นครับเป็นพันธุ์ผสม
อ๋อ
ครับ แต่แกนี่ล้ำเหมือนกันนะเนื้อมันหลายอยู่ครับถ้าตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้นี่กินได้เนาะ
ครับ ซองมาคืนทันทีเลย
อ๋อแต่ไอ้สีฟ้าตะกี้กินมาได้
กินไม่ได้ครับ
ขม
ครับอันนี้เป็นปูพันธุ์ผสม จะปูม้ากับปูจะปูหินกับปูหิน
ปูม้า เออ
ครับ ท่านเป็น พันธุ์ผสมครับ
เนี่ย เลยสวกเลย ก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสรุปคลิปกันแหมครั้งก็คือเราเดินทางจากเชียงใหม่นะครับไปชลบุรีเพื่อนำปัจจัยไปถวายในการที่เราได้เปิดบูชาแมงผู้คำนะครับผมก็ได้นำปัจจัย 100,000 บาทไปถวายเรียบร้อยละ ทีนี้บรรลุเป้าประสงค์ของเขาละแต่ว่าก็มีหลายท่านที่ทำบุญร่วมทำบุญบัตตันนะครับอยากได้แมงผู้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเดี๋ยวเดือนหน้านี้อาจจะมีข่าวดีนะครับเพราะว่าเราจะไปเฮาบ่ได้ยึดติดว่าจะไปวัดใดวัดหนึ่งนะครับเราจะหมุนไปเรื่อยๆ แล้วแต่โอกาสที่จะเอื้อให้เราได้ทำบุญนะครับผมก็เรียบร้อยก็มีพิธีกรรมมาอย่างต่างๆตามที่ได้ร่ำเรียนมาเนาะบ่อู้นักดีกว่านี่มันเป็นความเชื่อเดี๋ยว คิดว่ามันจะเพิ่นฮ้องอะไรอย่างก็เดี๋ยวคนบ่เชื่อก็มีเนาะเดี๋ยวมันจะดราม่ากันแฮมอีเมาะเดี๋ยวอย่างไรถ้าคลิปหน้ามีโอกาสนะครับมีคนส่งของมาให้ลุงผายละเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอาของเข้าไปให้ลุงผายนะครับมีเครื่องครัวหม้อไหถลายปากเยอะแยะมากมายเลยถ้าบ่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ